สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้สาระดีจะพาท่านผู้ชมไปค้นหาความหมายของคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงกัน เราจะไปพบบุคคลท่านหนึ่งที่จังหวัดสมุทรสาคร อำเภอกระทุ่มแบน ซึ่งบุคคลท่านนี้ยึดถือปฏิบัติ และดำรงชีวิตอย่างน่าที่จะได้รับการยึดถือเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตในสังคมปัจจุบันค่ะ เราไปพบกับบุคคลท่านนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย
I smell your pride. I feel it inside. You make your lie. 'Cause you never, never
กวางกวางกวางมาแล้วมาแล้วเร็วเร็วเร็ว
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Why you conversation never will.
รู้ไหม คำว่า พอเพียงคืออะไร
มีคำถามมาถาม
อ่ารู้เปล่า
<laughs> คำว่าพอเพียงเหรอคะเศรษฐกิจพอเพียงหรือเปล่า
ใช่ใช่ประมาณนั้น
เศรษฐกิจพอเพียงเหรอในความคิดกวางนะกวางคิดว่าคงจะเป็นความเป็นอยู่แบบพอเพียงหรือเปล่า
อ่าเดี๋ยวพี่จะพาไปหาคำตอบ
อืม
พี่จะพาพบคุณลุงท่านหนึ่ง
อืม ค่ะ
เขารู้เลยว่าคำว่าพอเพียงหรือเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไรเดี๋ยวพาน้องกวางไปเจอไปกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจอคุณลุงแล้วค่ะ คุณลุงสาธิต
ครับ
อยู่บ้านนี้ มานานแล้วใช่ไหมคะ
มาอยู่มานานแล้วครับประมาณ5 ปี
แล้วทำอะไรบ้างคะเนี่ย
ก็มีเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่แล้วก็
อืมเมื่อกี้เห็นเลี้ยงไก่
เมื่อ
ทำสวน
ด้วย
กี้เห็นเลี้ยงไก่อยู่
ครับครับมีเลี้ยงไก่
ค่ะ
คุณลุงสาธิตเป็นข้าราชการที่เกษียณมานานแล้วค่ะ
อืม
ตอนนี้คุณลุงก็ประกอบอาชีพเป็นเกษตรกร เลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ไปตามประสา ไก่ที่คุณลุงเลี้ยงก็มีอยู่หลายตัวแล้วก็หลายพันธุ์ด้วยกันค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นไก่ชน คุณลุงบอกว่าไก่ตัวเล็กๆ หรือเรียกว่าไก่เด็กๆ จะขายได้ตัวละประมาณ 100-200 บาท แต่ถ้าไก่ตัวใหญ่ๆ ที่เรียกว่าไก่หนุ่ม ไก่หนุ่มก็จะขายได้ถึง 500 บาทขึ้นไปเลยล่ะค่ะ
ทานได้หมด
เห็นมีบ่อปลาด้วยเดี๋ยวเราไปดูปลา
เราไปดูปลา
ครับครับครับเชิญเลยเชิญเลยครับเชิญ
โอ้โหและนี่ก็คือบ่อปลาของคุณลุงนะคะนี่เป็นบ่อปลา
ใช่แล้วค่ะ
ครับอันนี้คือปลาเลี้ยงปลาแรดไว้นะฮะ
อืมมีปลาแรด
ปลาแรดนี่เลี้ยงมา4-5 ปีแล้วก็มี
ค่ะ
ทั้งปลาแรดเผือกปลาแรดขาวดำแล้วก็
ค่ะ
จะมีปลากาย
แล้วไอ้ตัวแดงๆปลาอะไรคะ
นะฮะเนี่ยปลาแรดเผือก
อ๋อ
เนี่ยปลาแรดเผือก
คุณลุงเลี้ยงมากี่ปีแล้วคะ
อันนี้4-5 ปีแล้วเนี่ย
อืมแสดงว่าตัวใหญ่มากๆ
ครับตัวใหญ่ประมาณ 4-5 โลได้
ค่ะแล้วในกระชังนี้เป็นปลาอะไรคะ
นี่คือปลาเล็กๆที่เรานั่นไว้
ลูกปลาใช่ไหม
ครับลูกปลา
อืม
พอมันโตมากเราก็ปล่อย ตอนนี้ปล่อยไปมันก็จะเป็นอาหารของพวกปลาใหญ่ๆ
อ๋อ
นอกจากคุณลุงจะเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาแล้ว ก็ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ คุณลุงยังทำสวนปลูกผลไม้แล้วก็พืชผักสวนครัวอีกด้วยค่ะ มีทั้งขนุน มะเฟือง มะพร้าว กระท้อน แล้วก็แก้วมังกร คุณลุงยังแอบกระซิบมาบอกว่าให้ทางทีมงานไปขนมะพร้าวติดไม้ติดมือเป็นของฝากกลับบ้านได้อีกด้วยค่ะ แหม คุณลุงนี่ใจดีจังเลยนะคะ จากการที่ได้คุยกับคุณลุง เราก็รู้เรื่องอาชีพและฐานะความเป็นอยู่ของคุณลุงแล้ว แต่เอ๊ะแล้วความหมายของเศรษฐกิจพอเพียงของคุณลุงคืออะไรล่ะ งั้นเราลองไปถามกันดีกว่าค่ะ
ลุงเคยได้ยินคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงใช่ไหมคะแล้วในความคิดของคุณลุงคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยลุงคิดว่ามีความหมายว่ายังไง
เศรษฐกิจพอเพียง ก็หมายความว่าการที่เรามีรายได้ และการใช้จ่าย อย่าให้เกินรายได้ที่เราได้รับ แล้วก็มีพอเหลือเก็บบ้าง
ก็คือใช้เงินไม่ฟุ่มเฟือยนั่นเองใช่ไหมคะ
ใช
ครับ
่ เป็นไงวันนี้มาเจอกับคุณลุงคงเข้าใจแล้วสิกับความหมายของเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะก็เข้าใจแล้วก็คือลุงอยู่อย่างพอเพียงใช่ไหมคะ
ใช่คุณลุงเขาทำเกษตรแบบผสมผสาน
ค่ะ
ตรงตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเลยนะ
ค่ะที่ว่าเศรษฐกิจพอเพียงใช่ไหมคะ
ใช่
เพราะว่าถ้าคนไทยทุกคนนะทำได้แบบคุณลุงอย่างเงี้ยก็จะดีเนาะจะได้ไม่ต้องฟุ่มเฟือย
ใช่ ใช่
งั้นกวางจะไม่ฟุ่มเฟือยแล้วแหละ
ดีมากไป
<laughs> ค่ะ
ค่ะวันนี้รายการเราหมดเวลาแล้วแหละ
อืมมีสาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมทุกๆครั้งนะคะที่เจอกัน
ใช่ ใช่วันนี้เราสองคนฝน
แล้วก็น้องกวางค่ะ
ค่ะต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะไปแล้วบ๊ายบา
สวัสดีค่ะ หิวแล้วว่าพี่ฝน
ยไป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 
ก่อนจะกลับ คุณลุงสาธิตได้บอกกับเราอีกว่า แรงบันดาลใจที่ทำให้คุณลุงมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะที่ดินผืนนี้เป็นที่ของบรรพบุรุษที่ได้รับมา และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ การน้อมรับพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ว่า การจะเป็นเสือนั้นมันไม่สำคัญ สำคัญอยู่ที่เราพออยู่พอกิน และมีเศรษฐกิจการเป็นอยู่แบบพอมีพอกิน แบบพอมีพอกินก็หมายความว่า อุ้มชูตัวเองได้ ให้พอมีพอเพียงกับตัวเอง นั่นแหละค่ะ ความหมายของคำว่าเศรษฐกิจพอเพียง สำหรับวันนี้ สาระดี สวัสดีค่ะ
บอกเธอคู่กับฉันแล้วร้องไห้ ออกมา
แต่ฉันกลับมองดูฟ้าที่มีหยาดฝนบนความสงสัย
ก็เป็นแบบนี้